อยากเริ่มธุรกิจ แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงดี สวัสดีครับ ผม Rush The Machine วันนี้เนี่ยผมอยากจะมารีวิวหนังสือเล่มหนึ่งที่ทำให้ผมเนี่ยเดินทางมาถึงวันนี้เว้ยแล้วหนังสือเล่มนี้เนี่ยผมรู้เลยว่าเฮ้ยผมเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยคือผมเนี่ยทำธุรกิจเนี่ยก็คือทำไปเขาเรียกว่าทำด้วยความขยันแค่นั้นเองแต่ไม่รู้ว่า concept ว่าจะทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จมากขึ้นเนี่ยทำอย่างไร ผมก็พยายามแบบว่าพัฒนาตัวเองแล้วก็เรียนรู้นะแล้วก็ได้เจอหนังสือเล่มหนึ่งแล้วผมได้อ่าน แล้วผมได้ใช้มันด้วยนะทำให้ผมเนี่ยได้ตกผลึกเกี่ยวกับการทำธุรกิจของตัวเองเนี่ยเยอะมากๆเลยนะหนังสือเล่มนั้นก็คือ ทำสิ่งที่รักยังไงให้รุ่งซึ่งเป็นหนังสือของอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีในหนังสือเล่มนี้เนี่ยคือผมอยากจะยกตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ฟังสักหนึ่งหัวข้อนะซึ่งมันเป็นหัวข้อที่แบบว่าเฮ้ยผมเนี่ยโคตรประทับใจเลยหัวข้อนั้นก็คือการทำสิ่งที่รักหรือว่าการทำสิ่งที่ชอบนั่นเองเพราะว่าหัวข้อนี้ถ้าเกิดเราอยู่กับสิ่งที่เราทำแล้วเราไม่รักแล้วเราไม่ชอบมันนะเขาบอกว่าธุรกิจมันไม่สามารถดำเนินไปต่อไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ด้วยเว้ยคืออันนี้เจ๋งมากๆเลยแล้วอีกหัวข้อหนึ่งที่ว่าผมอยู่กับมันได้นะครับคือหัวข้อที่สองหัวข้อที่สองก็คือแบบหนังสือเขียนไว้ดีมากเลยในนี้เนี่ยผมอยากให้แบบว่าถ้าเกิดใครอ่านนะผมรับรองด้วยว่าคุณสามารถประสบความสำเร็จได้ก็คือเรื่องของความสนุกนั่นเองเขาบอกว่าถ้าเกิดเราทำธุรกิจอะไรสักอย่างนะถ้าเกิดเราไม่มีความสนุกหรือว่าไม่มีความสุขกับมันนะธุรกิจก็ไปต่อไม่ได้เหมือนเราอะฝืนทำนะผมให้อีกหนึ่งหัวข้อเลยนะที่ว่าอยู่ในหนังสือเล่มนี้ข้อนี้นี่คือเป็นหัวข้อที่แบบว่ายี่สิบแปดปีอะที่ว่าผมเนี่ยอยู่ในอาชีพซ่อมกางเกงยีนก็คืออะไรรู้ไหมครับก็คือโฟกัสนั่นเองก็หรือว่าความต่อเนื่องเรียนรู้พัฒนาในสิ่งที่เราทำเนี่ยก็คือการโฟกัสแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเขาบอกว่าถ้าเกิดเราทำธุรกิจเนี่ยธุรกิจมันต้องสามารถแก้ปัญหาให้กับคนอื่นเมื่อเราสามารถแก้ปัญหาให้กับคนอื่นมากพองานและเงินวิ่งเข้าหาเราคืออันเนี้ยมันอยู่ในหนังสือเล่มนี้เลยถ้าเกิดใครสนใจหนังสือเล่มนี้ก็ลองไปหาดูนะอันนี้ผมแบบคือผมไม่ได้มาโปรโมทนะแต่ผมรู้ว่าถ้าเกิดใครอ่านมันสามารถช่วยใครบางคนได้ที่ดูคลิปผมอยู่หรือทุกๆคนที่ดูคลิปผมอยู่นะแล้วอย่าลืมนะครับลองไปหาซื้อกันดูนะแล้วไปเจอกับผมใหม่กับ Rush The Machine เดี๋ยวจะหาหนังสือดีๆมาแบ่งปันอีกแล้วผมเนี่ยก็ได้อ่านหนังสือมาหลายเล่มมากๆเลยแล้วผมตกผลึกเลยเลยว่าเฮ้ยมันทำให้ชีวิตผมเนี่ยดีขึ้นจากคนที่แบบว่าไม่ชอบอ่านหนังสือมาก่อนนะเป็นเด็กหลังห้องด้วยซ้ำไปแล้วผมคิดว่าถ้าเกิดใครที่ว่าเป็นเหมือนผมนะถ้าเกิดคุณลองเปลี่ยนตัวเองลองอ่านหนังสือนะผมคิดว่าคุณสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนเลยไว้เจอกับผมใหม่นะครับ Rush The Machine ครับ